และบอกคุณผู้ชมไว้ในช่วงที่แล้วแล้วนะคะ ว่าในช่วงนี้ของ Design and Travel จะมาทำความรู้จักกับที่นี่นะคะ Green Gallery Bed and Breakfast หัวหินแห่งนี้ให้มากขึ้น และตอนนี้เจนินนั่งอยู่กับสาวคนนี้นะคะ จะมาแนะนำสถานที่แห่งนี้ และทำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับสถานที่แห่งนี้ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และนี่คือคุณหวายคุณหวายแนะนำตัวคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อหวายนะคะ ชื่อจริงชื่อกีรัตยาศรีทลับค่ะ
กริยากีอ่าคุณหวายไม่ใช่กีรติยา คุณหวายคุณหวายอ่าทำอะไรอยู่ที่นี่คะเป็นคนดูแลที่กรีนแกลอรี่แห่งนี้เลยหรือเปล่า
<laughs> ค่ะ อ่าเป็น reception ค่ะ อยู่ในส่วนของแผนก front office ค่ะ ก็จะดูแลเกี่ยวกับรับลูกค้ารับจองห้องค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้กรีนแกลอรี่ตั้งแต่แรกเริ่มมันมีมันมีประวัติมีอะไรอย่างนี้กับตอนนี้ณปัจจุบันเกี่ยวข้องหรือว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็คือสำหรับที่นี่นะคะก็เป็นที่ทราบกันว่าเป็นบ้านเก่าค่ะเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะของเอ่อในกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะเป็นบ้านเก่าในสมัยรัชกาลที่ห้าเลยค่ะแล้วในสมัยนั้นก็มีการสืบทอดต่อมากันเรื่อยๆค่ะจนณปัจจุบันนะคะก็จะเป็นคุณอาร์ตคุณรังสรรค์ปัญญาพานิชนะคะซึ่งเป็น
อื ม
จี เอ็ม ของที่นี่ค่ะก็ได้ นำบ้านเก่าเหล่านี้นะคะมาตกแต่งใหม่แล้วก็ปรับปรุงพัฒนาเป็นโรงแรมอย่างที่เห็นกันเนี่ยค่ะ
ก็คือณปัจจุบันนี้กลายเป็นคุณอาร์ต
ใช่ที่ดูแล
คุณอาร์ตที่เข้ามาดูแลแล้วอย่างนี้อ่าความที่เราเข้ามาดูแลใหม่เนี่ยกับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องราวหรือว่าการเป็นเป็นกรีนแกลเลอรี่ของเก่ากับตอนเนี้ย
ค่ะ
มีส่วนในการที่เราดีไซน์ความเป็นกรีนแกลเลอรี่ณปัจจุบันบ้างไหมคะ
ก็ จะเป็นแนวของบ้านเก่าอยู่แล้วนะคะก็คือรักษาความเป็นบ้านเก่าไว้ไม่ว่าจะเป็นตัวแกลเลอรี่โซนซึ่งเป็นบ้านหลังแล้วก็ตัว
อืม
courtyard zone ซึ่งเป็นเรือนแถวก็ยังเหมือนเดิมอยู่ค่ะ
เอาแล้วอย่างนี้แปลว่าที่นี่มีหลายโซนไม่ได้มีแค่นี้
ใช่ค่ะไม่ได้มีแค่นี้มีทั้งหมดสามโซนค่ะ
มีอะไรบ้างเอ่ย
มีเป็นแกลเลอรี่โซนนะคะซึ่งจะเป็นในส่วนของตัวบ้านมีห้องพักสี่ห้องชั้นล่างสองห้องชั้นบนสองห้องแล้วก็โซนที่สองจะเป็นในส่วนของ
ค่ะ
courtyard zone courtyard zone ก็จะเป็น
อ่าฮะ
สระว่ายน้ำแล้วก็เป็นสนามหญ้านะคะตรงนั้นจะเป็นเรือนแถวสี่ห้องติดกันแล้วก็ในส่วนของโซนใหม่สุดที่เราจะแนะนำก็คือเป็น
ค่ะ
beachside zone ค่ะสร้างใหม่
ดีไซน์โซน
ใช่สร้างใหม่ขึ้นมาเลยซึ่งลูกค้าที่มาพักก็จะรู้สึกว่าติดทะเลอยู่กับทะเลนอนในทะเลประมาณนั้นเลยค่ะ
อื ม แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามองว่าถ้าถามถึงว่าคนทั่วไปหรือว่าคนที่รู้จัก กรีนแกลเลอรี่ Bed and Breakfast แห่งนี้เนี่ย
ค่ะ
ส่วนมากแล้วเนี่ยเขารู้จักกันในแบบไหนบ้างคะ
ก็ห้องพัก สิบสอง ห้องซึ่งไม่ซ้ำกันเลย การตกแต่ง สิบสอง ห้องจะไม่เหมือนกันเลยค่ะ
อ๋ออย่างนี้เรียกว่าเรียกได้ว่าที่นี่มีที่เดียวหรือเปล่าแบบนี้
คิดว่าน่าจะเป็นที่เดียวในหัวหินนะคะสำหรับ สิบสอง ห้องตรงนี้
แล้วอย่างนี้คนหวายจำกัดความ สิบสอง ห้องแล้วก็การดีไซน์แบบเนี้ยว่ายังไงคะ
คงเป็นประมาณว่าวินเทจนะคะเป็นการตกแต่งแบบวินเทจร่วมกับศิลปะยุคใหม่อะค่ะ
วินเทจ vintage chic ใช่ไหม
ประมาณนั้นค่ะได้ค่ะน่าจะเป็นประมาณ
ได้ไหม อันนั้นคือในส่วนของโรงแรมและในส่วนถ้าเกิดว่าในส่วนรวมในภาพรวมของที่นี่ล่ะคะ
ใช่ค่ะ ภาพรวมของที่นี่ก็
นอกจากมีวินเทจมีการนำ ศิลปะแล้วก็สถาปัตยกรรมสมัยใหม่มามาผสมผสานกันด้วย
ค่ะใช่
คือส่วนไหนบ้างอะไรยังไงบ้างคะ
ก็คือส่วนของตัวบ้านจะเป็นบ้านเก่าเป็นแนวศิลปะเก่าๆอยู่แล้วแล้วมาตกแต่งร่วมกับศิลปะยุคใหม่แล้วก็วินเทจอย่างอะไรบ้างก็คือ
อย่างอะไรบ้างอะคะ อย่างตรงนี้ได้ไหม
ตรงนี้ก็ได้แล้วก็ต้องชมในห้องนะคะในห้องพอเข้าไปแล้วจะรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นวินเทจชิคจริง
อย่างนี้แล้ว Green Gallery Bed and Breakfast นี่หรือว่า จี จี บี บี ชื่อแนวมาก จี จี บี บี แห่งนี้เนี่ยณปัจจุบันนี้ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ในส่วนของตรงนี้นะคะโรงแรมของเราก็จะมีสองส่วนด้วยกันคือเป็นแกลเลอรี่
แกลเลอรี่
ใช่ในส่วนของแกลเลอรี่เป็น กรีนแกลเลอรี่ Bed and Breakfast ซึ่งจะเป็นในส่วนของโรงแรมนะคะแล้วก็ส่วนของ
ค่ะ
Living Room by Green Gallery ซึ่งเป็นในส่วนของร้านอาหารค่ะสองส่วนหลักๆด้วยกันและในส่วนของ
ค่ะ
Green Gallery Bed and Breakfast ที่เป็นโรงแรมเนี่ยนะคะก็จะแบ่งเป็นสามโซนค่ะ
มีแบ่งอีกแล้วค่ะ
ใช่ลูกค้าจะรู้จักกันตอนนี้แบ่งเป็นสามโซนด้วยกันในส่วนของแกลเลอรี่โซนคือเป็นตัวบ้านใช่ไหมคะ
ค่ะ
courtyard zone เป็นตัวเรือนแถว
อ่าฮะ
บี beachside zone เป็นส่วนของส่วนใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาเป็นเหมือน
ข้างหน้านี้หรือเปล่า
ใช่ด้านหน้านี้เป็นเหมือนตึกปูนนะคะแล้วก็สามส่วนนี้จะมีการใช้งานไม่เหมือนกันคือลูกค้าก็จะชอบสไตล์แตกต่างกันไปถ้าเป็นืในส่วนของลูกค้าที่ชอบเป็นแบบ
อืม อ ม
รูปภาพ art art หน่อยวินเทจหน่อยถ่ายรูปเยอะๆก็จะพักในส่วนของแกลเลอรี่โซน
อ๋อนี่หมายถึงว่าแกลเลอรี่โซนที่บอกเนี่ยไม่ใช่ที่แสดงภาพใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่ค่ะ
อ้าวเหรอ เข้าใจว่าเป็นอ๋อแกลเลอรี่โซนคือเอามาดูภาพคือเป็นบ้านพักที่เป็นแกลเลอรี่แต่ง
เป็นบ้านพัก ใช่ค่ะแต่
สไตล์นั้น
ใช่
อ่าถามก่อนว่าตัวคุณหวายเองส่วนตัวแล้วชอบส่วนไหนมากที่สุด
ค่ะ ถ้าเป็นส่วนตัวไว้จะชอบใน beachside zone ค่ะ
อ๋อแน่นอนเลยใช่ไหม beachside zone
อ่า ใช่ค่ะ
เราช่วงอ่าแล้วอย่างนี้ beach ตรงช่วงที่เป็น beachside zone เนี่ยนอกจากที่เป็นห้องพักละ
ค่ะ
ยังมีส่วนอื่นด้วยไหม
ส่วนไม่มีแล้วนะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องพักเลยแต่ซึ่งห้องพักในส่วนของ beachside zone จะอยู่ติดกับร้านอาหารนะคะ
อืมก็คือที่มีร้านอาหารอีก
ค่ะใช
ที่อาหารชื่อว่า
่ Living Room ค่ะ
Living Room Living Room ที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
Living Room ที่นี่ก็จะเป็นชื่อเต็มๆก็คือ Living Room Bistro and Wine Bar ค่ะ ก็จะมีเป็นเหมือนทานอาหารซีฟู้ดริมทะเลจิบไวน์ประมาณนี้
นั่นแหละกำลังจะพูดว่าให้คุณผู้ชมนึกภาพว่าแบบชิลๆริมทะเลจิบไวน์กับอาหารทะเลแบบนี้แต่ว่าเมื่อกี้อะบอกแล้วแหละว่ามีอะไรนะระเบียงยื่นไปในทะเล
<laughs> ใช่ค่ะ
อยากเห็นแล้วคุณผู้ชมก็ต้องอยากเห็นเหมือนกันเดี๋ยวให้คุณหวายพาคุณผู้ชมไปดูแล้วก็จากนี้ก็อยากไปดูด้วยแต่ว่าอดใจรอก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา Design and Travel พาคุณผู้ชมไปดูแน่นอนค่ะ